สรุปผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรักษาระดับเพชรปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านแตนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ข้อมูลสถานศึกษาตั้งอยู่บ้านแตนหมู่ที่หนึ่งตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์สังกัดสพปสุรินทร์เขตหนึ่งโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ผู้บริหารนางมนทิราหลักคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแตน จำนวนคณะครูและบุคลากรทั้งหมด สิบหก คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหก คนจำนวนห้องเรียนทั้งหมด แปด ห้อง หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวโดยจัดตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายกิจกรรมฝ่ายสารวัตรนักเรียนและทุกห้องเรียนได้ผลประเมินระดับดีเด่น หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นอย่างเป็นประจำทุกเดือนตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ็ดมาตรการ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาได้ดำเนินงานรายงานผลการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เช่นกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดครูแดกิจกรรมบ้านสารใยรักกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมด้านกีฬา สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษาได้ดำเนินงานสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว เยี่ยมบ้านภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุ่มติดกลุ่มค้า สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดยาเสพติดในระบบคาทัส สาม มาตรการด้านรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ไม่ใกล้ชิดอบายมุขโดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน P Student Model ขั้นตอนการดำเนินงานตามกิจกรรม P Participation คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ร่วมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา และความต้องการของชุมชน มาจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน S. Strengthen Immunity โรงเรียนได้มีการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน โดยควบคุมการเรียนการสอน การบริหารจัดการ และการสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด T To Amenable โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสังคม U Unity โรงเรียนมีการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สู่ความเป็นตัวตน ความเป็นเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา D Directing โรงเรียนมีการส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนให้คำปรึกษาแนะนำ ตลอดจนการสั่งการ การมอบหมายภารกิจต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานขององค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ E Engagement โรงเรียนมีการลงมือปฏิบัติกิจกรรมตามแผนงานที่ได้รับการออกแบบและพิจารณามาแล้วอย่างเหมาะสม N Network โรงเรียนบ้านแตนมีการสร้างเครือข่ายการทำงาน T Team การทำงานเป็นทีมช่วยการปฏิบัติงานในสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ การพัฒนาเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านแตน โรงเรียนบ้านแตนได้จัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จ เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู หนึ่ง ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครู สอง ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน การดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ของสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่ง มีห้องศูนย์การเรียนรู้และห้องปฏิบัติการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม มีกระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สี่ หลักฐานการเผยแพร่ผลงานห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข